สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 20 ตันนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น 320 D Dog นั่นเองนะครับนี่เป็นรหัสตัว D นะซึ่งตัว D เนี่ยก็คือบ่งบอกถึงรุ่นของเขาที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานเครื่องยนต์ของเขานะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนนะด้วยความที่เป็นเครื่องคอมนะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะทำได้ดีทำงานไวขึ้น และก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับนี่ CATERPILLAR 320D นะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหารถขุด 20 ตันที่ต้องการความเป็นรุ่นใหม่นะฮะทำงานไวประหยัดน้ำมันเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะขออภัยลิ้นพันนิดนึงนะแล้วก็ค่าตัวเนี่ยไม่แรงด้วยลูกค้าครับล้านต้นเท่านั้นก็ได้เจ้าตัวนี้ไปเป็นเจ้าของแล้วนะครับนี่หล่อมากนะฮะบุ้งกีสวยๆแบบนี้เลยแต่ขอยกน้ำหนักที่บุ้งกีแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อยกของเล็กๆน้อยๆที่หน้างานก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ หล่อนะครับคันนี้นะครับ CATERPILLAR 320D ด้านข้างของเขาก็แน่นอนจะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อใส่พวกกระบอกจระบีเล็บบุ้งกีสำรองนะฮะก็สามารถจัดเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับ ก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะฮะรุ่นใหม่อย่างนี้นะครับค่อนข้างมาสวยสดงดงามเดียวมากนะฮะเนี่ยจุดรั่วซึมไม่มีเลยสายเสริงต่างๆจุด O-ring ต่างๆไม่มีรั่วไม่มีแตกไม่มีซึมนะครับตัวนี้นะถือว่าปั๊มแห้งสวยดีมากๆนะครับตัวนี้เชฟนี่ 320D นะฮะ สวยนะฮะด้านหลังตีโลโก้ CAT เท่ๆแบบนี้เลยบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนนะครับนี่ CATERPILLAR 320D อ่ะเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะครับชึบ นี่แผงหม้อน้ำสวยหม้อกรองอากาศนะฮะแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับและที่สำคัญด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะมีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ดีมากนะฮะเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะฮะสามารถสลับวาล์ว control ให้ถนัดตามแต่ละคนขับถนัดได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งไล่สาย control เป็นชั่วโมงชั่วโมงอีกต่อไปแล้วนะครับหมุนวาล์วแป๊บเดียว5วิ10วิก็ใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะตัวนี้เขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยคือเครื่องจักร CAT เนี่ยจะมีมาให้ทุกคันนะเผื่อหน้างานหยุดงานหลายวันนะครับก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเราไปในตัวได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆนะฮะโอเคเดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปภายในหัวเก๋งของเขากันนะครับนี่ CAT 320D เข้าไปเลยนะครับ ชึบนี่นะฮะ CATERPILLAR 32D เบาะตีโลโก้ CAT แบบนี้สวยๆหล่อๆบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนนะครับแล้วก็หน้าจอภายในของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีแบบนี้หมดเลยสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นของเขานะฮะตัวนี้ก็มาเย็นพร้อมใช้เลยนี่ไอ้น้ำขึ้นเลยนะฮะตัวนี้นะฮะเอาไปลุยงานบ้านเราได้ชิวๆสบายๆเลยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาลองกดตัว test ปั๊มกันนะจ๊ะ นี่นะฮะ นิ่มๆนุ่มๆอันนี้คือรอบต่ำสุดของเขานะลูกค้าครับนี่นะฮะปั๊มแรงดีนะครับตัวนี้นะฮะ นี่ปลอกบูมเขาอ่อนนะครับใช้งานได้ปกตินะในส่วนของ control ด้านขวาของเขานะครับอ่ะเดี๋ยวลองด้านซ้ายกันบ้างนะครับนี่ปลอกบูมเขาออกนะครับนิ่มๆนุ่มๆนะฮะ นี่สวิงขวาซ้ายนะฮะชิวๆสบายๆนะครับโลครบนะฮะพร้อมลุยโอเคเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านะฮะนิ่มๆถอยหลังบิดตัว ทีละข้างนะครับไปนิ่มๆเลยเรียกได้ว่าในส่วนของตัวเดินของเขาเนี่ยก็ทำงานได้สู้แรงดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันกับสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับขี่เบื้องต้นของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันต่อลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขาดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าตัวนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะฮะ นี่นะครับเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะลูกค้าครับเราก็จะเครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR นะฮะรหัส C 6.4 นั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับผม นะครับ บอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะฮะแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่ก็ตามสายเครื่องความเร็วนั่นแหละนะฮะค่อนข้างแน่นนิ่มเงียบดีมากนะครับตัวนี้นะครับนี่ฝาหลังสวยหลังคาสวยไม่มีผุนะฮะตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราแวะดูในส่วนของมอเตอร์สวิงกับแพ control ของเขากันนิดนึงนะครับนี่แห้งกริบบอกเลยนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตัวนี้เรียกได้ว่าแห้งสวยทั้งคันกันไปเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับผมสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว CATERPILLAR 320D คันนี้นะฮะก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับตอนลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันตามสไตล์รุ่นใหม่เลยแล้วก็พวกเครื่องปั๊มนะฮะตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะคันนี้นะแล้วก็ค่าตัวเนี่ยไม่แพงด้วยนะฮะล้านต้นๆเท่านั้นก็ได้เจ้าตัว320 D Dog แบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้กับตัว CATERPILLAR 320D คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ